ผมไม่ได้ไปเพิ่มเป็นสมาชิกเพื่อ โปรโมทรายได้ของช่องคุณติ๊กเขา ปกติเขาจะเช่นผมเอาสินค้าเนี่ยมาโชว์แล้วก็ เขาจะหักเปอร์เซ็นต์ไปอะไรไปตอนนี้ผมไม่ได้ทำเป็นการค้าอะไรไง ผมแค่ อะไรแค่ เอามาไลฟ์คุยกับ ทุกท่านนะฮะ มันไม่รู้อะไรมันก็จะบล็อกไป เดี๋ยวลงก่อนละมั้งช่องนี้นะครับมาช่องเดียวนะฮะไปช่องแดงก่อนดีกว่า นะฮะ ไปช่องแดงเขาบอกให้เอาป้ายหลังออก ป้ายหลังออกอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะป้ายหลังออกแล้วมันจะเตือนไหม คงจะลูกหนังสติ๊กเลยฮะ ลงก่อนนะครับเดี๋ยวลงไปก่อนนะครับช่องคุณติ๊กนะครับไปช่องคุณยูอย่างเดียวดีกว่านะครับ เดี๋ยวลงก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะบล็อกไปซะนะฮะ ขอบคุณมากนะครับไปติดตามทางช่องแดงนะครับทางช่องแดงนะฮะ ป้ายร้านไม่น่าเกี่ยวน่าจะ ลูกกระสุนหนังอ๋อหรืออาจจะเป็นเรื่องตีผึ้งก็ไม่รู้นะฮะอาจจะไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวลงก่อนนะครับขอบคุณมากครับ ไปช่องแดงนะครับ ช่องนี้ก็คุยกันรู้เรื่องหน่อย ผมเล่าเรื่องน้องกี้เขา เป็นพรานผึ้งฮะ โดนบล็อกไปอีกแล้วนะฮะ มันแบนอยู่เรื่อยเลย ที่ไปไลฟ์ช่องดำด้วยนี่ก็เป็นห่วง FC ที่เขาไม่มีช่องแดงอ่ะ บางคนนี่เปิดช่องแดงไม่เป็น เปิดช่องแดงไม่เป็นครับเปิดช่องแดงไม่เป็นแต่ที่จริงผมชอบนะ ไลฟ์ช่องเดียวเนี่ย ช่อง YouTube เนี่ย นะครับ ไลฟ์ช่อง YouTube ช่องเดียวเนี่ย แล้วมันคุยปัญหาอะไรต่ออะไรเนี่ยเรา คำไหนนะมันเตือนเมื่อวานคำไหนนะครับ ลูกดินและแพ็กเกจลูกดินเขาใส่ถุงมาเฉยๆเลยนะ ลูกกระสุนฮะมา มันเป็นห่วงผมจะกินลูกกระสุนฮะ ใช่ใช่มันคงเห็นผมยกไอ้ถุงกระสุนมา แล้วมันก็บอกว่า <laughs> ไอ้สิ่งของที่เห็นอยู่จะเป็นอันตรายกับสุขภาพผมนะฮะ กับท่านพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาใช่ไหมครับผมทำงานกับท่านมาเยอะคดีนะครับ